สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming นะ วิดีโอนี้ก็จะเป็นพรีวิวจัดเต็มตัวของ Cyno เลยนะครับ Cyno ก็จะเป็นตัว damage หลักยืน field ในสนามนะฮะ ผู้มาพร้อมกับไม้พายสุดไม่แฟชั่น แล้วเขาก็โยนทิ้งนะครับ โอเค เรามาดูเรื่องค่าพลังกับของอัพกันก่อนนะครับ สำหรับค่าพลัง Cyno มี base โจมตี สามร้อยสิบแปด ถือว่าค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็เติบโตเป็นค่า crit damage ที่เลเวล เก้าสิบ ก็เป็น แปดสิบแปดจุดสี่ สำหรับของเลื่อนขั้นก็จะเป็นตัวด้วง ซึ่งเราต้องรอ map ทะเลทรายก่อน กับตัวของจากบอสต้นไม้ไฟฟ้าในซูเมรุ แล้วก็ของอัพพรสวรรค์จะเป็นตัวดอกไม้ สาม อันแบบนี้นะครับ มาที่สกิลนะครับ สำหรับการตีธรรมดาก็เอาตัวไม้พายมาตีทำ damage กายภาพ สี่ ครั้ง สกิลนี้ไม่มีรายละเอียดอะไรมาก แล้วก็ไม่จำเป็นต้องอัพนะครับ ส่วนสกิลธาตุจะแบ่งออกเป็น สอง โหมดนะครับ โหมดแรกก็คือตอนที่เรายังไม่ได้กดไม้ตาย ก็จะเป็นการพุ่งโจมตีทำ damage ใส่ศัตรูด้านหน้า คล้ายๆกับตัวของเซียวนะ ซึ่งสกิลนี้จะสร้างอนุธาตุ สาม ลูก แล้วก็มี cooldown เจ็ดจุดห้า วินะครับ ไม้ตายคือสกิลที่สำคัญที่สุดของ Cyno นะ ก็คือจะเป็นการโยนไม้พายทิ้ง แล้วเปลี่ยนมาใช้กรงเล็บแทน ในระหว่างนี้ moveset การโจมตีปกติ ชาร์จโจมตี แล้วก็พุ่งโจมตีจากอากาศเนี่ย จะโดนเปลี่ยนเป็นธาตุสายฟ้านะครับ แล้วก็ไม่สามารถถูกเคลือบเปลี่ยนเป็นธาตุอื่นได้ ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ damage ที่ทำตรงนี้จะคิดเป็น damage การโจมตีปกติ ชาร์จโจมตี แล้วก็พุ่งโจมตีจากอากาศ damage ไม่ใช่ไม้ตายนะ ไม่เหมือนไรเดน ต่อให้เรากดไม้ตาย การโจมตียังคิดเป็นพวกการโจมตีปกติ อันนี้สำคัญ ซึ่งก็ทำให้ตัวของ Cyno เนี่ย เวลาเราบิวก็จะเน้นพวก damage การโจมตีปกติ แล้วก็สามารถเล่นกับซิงชิว เย่หลัน แล้วก็ไม้ตายเปิดโถได้ คราวนี้ไม้ตายของ Cyno ก็จะมี buff ในส่วนของเพิ่มค่าชำนาญธาตุให้กับ Cyno ได้ หนึ่งร้อย หน่วยฟรีๆ แล้วก็เพิ่มความสามารถในการต้านทานการหยุดชะงักของ Cyno ได้ ก็คือการกระเด็นนั่นแหละ แต่เหมือนว่าที่ใน beta ที่มีคน test กัน มันไม่ได้กันเยอะระดับไรเดนนะครับ แล้วก็จะมีทนต่อความเสียหายของปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าก็น่าจะเอามาช่วยกันกระตุกนะฮะ สำหรับเวลา buff พื้นฐานของไม้ตายก็คือ สิบ วิ สามารถเพิ่มได้ถ้าเราใช้สกิลธาตุนะครับ ใช้สกิลธาตุในโหมดไม้ตายเนี่ยจะเพิ่มอีกครั้งละ สี่ วิ สูงสุด สอง ครั้งก็คือกลายเป็นสูงสุด สิบแปด วิ cooldown ยี่สิบ วินาที แล้วก็ใช้พลังงานธาตุ แปดสิบ หน่วย ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าพวก damage ที่เราทำในระหว่างที่เราอยู่ในโหมดไม้ตายเนี่ยจะใช้ตัวคูณของไม้ตายนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เน้นอัพไม้ตายไม่ต้องสนเรื่องเลเวลของสกิลโจมตีธรรมดานะ วนกลับมาที่สกิลธาตุนะครับ ก็คือถ้าเราอยู่ในโหมดไม้ตาย ตัวสกิลธาตุเอง moveset ก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน ก็คือจะเปลี่ยนเป็นการกระโดดทุบพื้นเพื่อทำ damage หมู่ใส่ศัตรู แล้วก็ยืดระยะเวลาไม้ตายได้ สี่ วิ ซึ่งการใช้สกิลธาตุในแบบนี้จะสร้างอนุธาตุได้ หนึ่งถึงสอง ลูก แล้วก็มี cooldown สาม วินะ แต่มันจะมี mechanic เพิ่มอีกเกี่ยวกับพรสวรรค์เลื่อนขั้นหนึ่งก็คือว่าระหว่างที่เราอยู่ในโหมดไม้ตายนะครับ ทุกประมาณ สี่ วิเนี่ยมันจะมีเป็นเอฟเฟกต์ดวงตาขึ้นที่หน้าจอ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรากดใช้สกิลธาตุในระหว่างนี้ ตัวสกิลธาตุครั้งนั้นจะแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และจะมีการสร้างสายฟ้าไป สาม เส้น เพื่อทำ damage เพิ่มเติม ซึ่งสายฟ้าตรงนี้จะมีชื่อว่า Duststalker Bolt damage ที่เสริมมาตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ รวมถึงจะช่วยเรื่องของการทำ combo ธาตุได้เพิ่มขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นการกดให้ตรงจังหวะเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญ เป็นเหมือนมินิเกมที่เพิ่มเข้ามาให้ตัว Cyno นะฮะ แล้วก็พรสวรรค์เลื่อนขั้นสี่ก็คือระหว่างที่อยู่ในโหมดไม้ตาย การโจมตีธรรมดาของ Cyno จะแรงขึ้นเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชำนาญธาตุ สมมุติเรามีชำนาญธาตุพันหนึ่งก็เหมือนเพิ่มมา หนึ่งพันห้าร้อย หน่วย แล้วก็ตัว Duststalker Bolt เองก็จะแรงขึ้นเท่ากับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าชำนาญธาตุเช่นกัน สุดท้ายคือพรสวรรค์ติดตัว เมื่อส่งสำรวจในสุเมรุเกิน ยี่สิบ ชั่วโมง เราจะได้ของรางวัลเพิ่มมากขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรามาสรุปภาพรวมกันก่อนนิดนึงนะครับ Cyno จะเป็นตัว damage หลักที่เน้นยืนตีในสนามเป็นเวลานาน แล้วก็ออกแบบมาให้เหมาะกับการทำปฏิกิริยาบีบอัด หรือก็คือ combo กับตัวธาตุไม้ เพราะว่า Cyno เนี่ยเป็นตัวที่สามารถแปะธาตุได้ค่อนข้างถี่ แล้วก็มี buff ค่าชำนาญธาตุในตัวอีกนิดหน่อยด้วย แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือเขาเป็นตัวที่เน้นไม้ตายหนักมาก แล้วก็ใช้พลังงานไม้ตายเยอะ เพราะฉะนั้นก็ควรจะมีตัวไฟฟ้าตัวหนึ่งมาเป็นตัวแบตเตอรี่ช่วยฟื้นพลังงานให้นะครับ คราวนี้มาที่เซต อาร์ติแฟค เซตที่ดีที่สุดของ Cyno ก็คือเซตสี่ไฟฟ้าหรือก็คือ สี่ Thundering Fury ทำไม สอง ชิ้นเราได้โบนัสไฟฟ้าดีอยู่แล้ว สี่ ชิ้นเราได้ตัวโบนัส damage บีบอัดเพิ่มอันนี้ก็ดีเหมือนกัน และที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการลด cooldown ตัวสกิลธาตุเวลาที่เราทำ combo ธาตุ มาดูตารางนี้ก่อนนะครับ เราจะมีตัว ไอ ซี ดี ก็คือเรื่องของ cooldown ในการแปะธาตุเพื่อจะทำ combo ธาตุนั่นเอง แล้วก็ตัว cooldown สกิลกับอนูธาตุ ซึ่งตัวสกิลในโหมดไม่ตาย cooldown สามวินะครับ คราวนี้ตัว ไอ ซี ดี เนี่ยของสกิลธาตุจะไม่มีเลย ทุกครั้งที่เรากดสกิลธาตุมันสามารถเกิดบีบอัดได้นะฮะ แล้วตัว Duststalker Bolt ก็จะมีการทำบีบอัดได้เช่นกัน มี cooldown สองจุดห้า แต่ว่าตัวดวงตาเนี่ยมันมาทุก สี่ วิอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เหมือนไม่มีนะฮะ ส่วนงานโจมตีธรรมดาในโหมดไม้ตายเนี่ย Cyno เขาตีค่อนข้างจะเร็วนะครับ แล้วก็จะทำการทำบีบอัดได้ในทุกๆ สาม ครั้งนะฮะ ถ้าคุณมีดาวหก ตัวดาวหกจะช่วยเรื่องการแปะธาตุด้วย แต่ว่าไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้ ไอเดียก็คือว่าตัว Cyno เนี่ยมีการแปะธาตุไฟฟ้าจากหลายแหล่งนะ ทั้งตัวสกิล ทั้งเลื่อนขั้นหนึ่ง แล้วก็ตัวการโจมตีธรรมดา เป็นตัวที่แปะธาตุได้ถี่ แล้วทำไมตัวสีไฟฟ้าถึงสำคัญ คำตอบอยู่ที่ตารางนี้ แถวแรกจะเป็นวินาทีที่ Cyno อยู่ในสนามหลังกดไม้ตายก็คือ หนึ่งถึงสิบสอง วินะฮะ แล้วตัวดวงตาของ Cyno เนี่ยมันจะโผล่มาทุก สี่ วิ แต่ตัวสกิลธาตุของ Cyno แบบปกติจะมี cooldown สาม วิ นั่นหมายความว่าถ้าคุณกดทุก สาม วิเนี่ย มันจะไม่ตรงกับจังหวะที่ดวงตามันโผล่ขึ้นมาในหน้าจอ ดวงตาจะอยู่แค่ประมาณ หนึ่ง วินะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะมันจะไม่ตรงกัน เวลาเราเล่นจริงก็จะกลายเป็นว่าคุณต้องหน่วงตัวสกิลธาตุรอเป็นดวงตาขึ้นแล้วคุณค่อยกดนะครับ ก็จะทำเป็น combo กับตัวดวงตาเนี่ยได้ สาม ครั้ง แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้สีไฟฟ้า มันจะลด cooldown สกิลธาตุลงเหลือประมาณ สอง วิได้ นั่นหมายความว่าคุณสามารถกดสกิลธาตุทุก สอง วิ แล้วมันก็ลงจังหวะกับตัวดวงตาพอดีด้วย คุณก็จะกดสกิลธาตุเพิ่มได้จาก สาม ครั้งเป็น หก ครั้งเลย เพราะฉะนั้นการใช้สีฟูรี่เนี่ยเป็นการเพิ่มทั้ง damage เพิ่มการสร้างอดูธาตุทำให้ฟื้นไม้ตายได้ง่ายขึ้น แล้วก็ทำ combo ธาตุได้บ่อยขึ้นอีกด้วย อย่างที่คาดการณ์กันที่ ซี ศูนย์ เราใช้เป็นเซตสีไฟฟ้า ใช้ combo เป็นสกิลไม้ตายสกิลนะครับ จากนั้นก็ตีธรรมดา สี่ ครั้ง แล้วก็สกิลวน หก รอบ ก็จะใช้เวลาในสนามประมาณ สิบห้า วิ แล้วก็ทำ combo ธาตุได้ประมาณ ยี่สิบ ครั้ง ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ นี่ก็คือเป็นสาเหตุว่าทำไมเซตสีไฟฟ้าถึงเป็นเซตที่ดีที่สุด เพราะว่ามันทำให้ gameplay ของ Cyno เนี่ย smooth ขึ้นแล้วก็ดีขึ้นมากๆ ส่วนเซตอื่นๆก็ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะครับ อย่างที่มีการคำนวณตัวสีฟูรี่เป็น damage หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เซตสี่ชิ้น Thunder Shooter Guide Dream หรือ Gladiator damage อยู่ประมาณ ร้อย ต้นๆนะฮะ เซตผสมก็อยู่ประมาณ ร้อย จนถึง เก้าสิบ กลางๆ ก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็ลองเลือกใช้ตามที่มี แต่ยังไงสีฟูรี่ก็ดีสุดเพราะว่าได้เรื่องฟื้นพลังงานด้วย ต่อที่ค่าพลังเลยนะครับ สำหรับนาฬิกาเนี่ย กรณีที่คุณใช้อาวุธเป็นอาวุธประจำตัว ยังไงชำนาญธาตุก็ดีสุดแน่นอน แต่ถ้าใช้เป็นอาวุธอื่นเนี่ย ตัวชำนาญธาตุก็อาจจะแรงกว่าประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีนาฬิกาโจมตีที่ออฟสวยกว่ามากๆเนี่ย ก็ใช้นาฬิกาโจมตีก่อนก็ได้ ส่วนถ้วยก็ใช้เป็นไฟฟ้าแน่นอน แล้วก็ส่วนหมวกเป็นอัตราคิหรือความแรงคิ ก็พยายาม balance ให้มันเป็นครึ่งๆกันนะครับ สำหรับออฟรอง ตรงนี้ผมตีว่าเราเล่นทีม Cyno สองไฟฟ้านะครับ ก็จะต้องการค่าฟื้นพลังงานประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างถ้าเกิดคุณใช้ฟิตแล้วก็เล่นเป็นสีไฟฟ้าเนี่ย อาจจะต้องการแค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือไม่ต้องการเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยค่าอัตราคีหรือความแรงคีจากนั้นก็เป็นชำนาญธาตุกับพลังโจมตีนะ ในส่วนของอาวุธนะครับ Cyno ก็จะมีอาวุธประจำตัวเป็นไม้พายนะฮะ ซึ่งตัวไม้พายอันนี้มีเบสโจมตีน้อย แต่ว่าให้อัตราคิเยอะมากๆ แล้วก็ในส่วนความสามารถก็คือคนถือจะได้พลังโจมตีโดยคิดเป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากความชำนาญธาตุที่คนถือมีนะฮะ แล้วก็เมื่อเราใช้สกิลธาตุถูกศัตรู ก็คือจะได้ buff พลังโจมตีเพิ่มอีกโดยคิดจากค่าชำนาญธาตุเช่นกัน ซ้อนได้มากสุด สาม ชั้น สรุปก็คือคนถือเนี่ยจะได้พลังโจมตีเพิ่มเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของค่าชำนาญธาตุที่มีนะฮะ แล้วก็ของที่ใช้เลื่อนขั้นก็จะมีตามนี้ ใครที่จะเปิดก็ฟาร์มรอได้เลยนะ มาที่ tier อาวุธต่อนะครับ ตารางนี้ผมเอาข้อมูลมาจาก Cyno Master Sheet นะ ก็ให้เครดิตตรงนี้ ใครอยากไปดูเพิ่มก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในเม้นต์ปักหมุดนะครับ แล้วก็ตารางนี้คำนวณจากใช้เป็นเซตสี่ไฟฟ้าเล่นคู่กับฟิต ก็เลยใช้ฟื้นพลังงานแค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วก็ไม่ได้มี buff จากแหล่งอื่น tier ก็จะเทียบจากอาวุธ ห้า ดาวขัดหนึ่งกับดาวอื่นขัดห้านะ สำหรับอาวุธประจำตัวนะครับ แน่นอนว่าแรงสุดแน่นอน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยที่ขัดหนึ่ง ส่วนตัว Battle Pass ก็ดีมาก ที่ขัดหนึ่งก็ หนึ่งร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ขัดห้าก็ หนึ่งร้อยสิบห้า เท่ากับตัวของเจดเลย แล้วก็ตัวโพมา damage ระหว่างเลือดเกินครึ่งกับต่ำกว่าครึ่งก็ต่างกันแค่นิดเดียวก็ใช้ดีเหมือนกัน แล้วที่เด็ดสุดเลยก็คือตัวของ White Tassel หรือตัวของสามดาวอันนี้นะครับ ที่ขัดห้า ซึ่งหาไม่ยากอยู่แล้ว ทำ damage ได้ หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ ก็พอๆกับตัว Battle Pass นะฮะ เพราะฉะนั้นสำหรับสายฟรีก็สามารถใช้ตัว White Tassel ได้ยาวๆเลย ถือว่าดีมาก แล้วก็มีตัวหอกจงลีกับหอกเฉินเหอที่ damage ตกลงมานิดนึง ส่วนอาวุธด้านล่างนี้ผมไม่ลงรายละเอียดเยอะนะ จะมีพิเศษหน่อยก็คือตัว Skyward Spine ที่ไม่ได้รวม buff ความเร็วโจมตี แต่ผมคิดว่าต่อให้รวมเนี่ย damage ก็น่าจะอยู่แค่ประมาณร้อยต้นๆ ไม่น่าสู้ tier ด้านล่างได้นะครับ ดูกลุ่มดาวกันต่อ สำหรับดาวหนึ่งก็คือระหว่างที่เราใช้โหมดไม้ตาย ความเร็วการโจมตีปกติจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิ เมื่อเราใช้สกิลธาตุให้ตรงจังหวะดวงตา ก็พูดง่ายๆเราได้ความเร็วโจมตีเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าดีนะครับ ดาวสอง หลังจาก Cyno ทำการโจมตีปกติ จะได้โบนัสไฟฟ้าเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ วิ ซ้อนได้ ห้า ครั้งนะ ก็คือถ้าเราตีเรื่อยๆ มันก็จะกลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เรื่อยๆ ซึ่งถือว่าเพิ่มเยอะมาก เป็นดาวที่ดีที่สุดดาวหนึ่งเลย ดาวสาม เพิ่มเลเวลไม่ตายเฉยๆ แล้วก็ดาวสี่ก็คือเมื่อเราอยู่ในโหมดไม้ตายแล้วทำปฏิกิริยาธาตุที่เกี่ยวกับไฟฟ้า ตัว Cyno จะทำการฟื้นพลังงาน สาม หน่วยให้ทุกคนในทีม แต่ไม่รวมตัวของ Cyno เองนะครับ ฟื้นให้แค่เพื่อน ซึ่งสามารถเกิดเอฟเฟกต์ได้ ห้า ครั้ง ก็คือฟื้นให้เพื่อนได้ สิบห้า หน่วย ดาว ห้า เพิ่มเลเวลสกิลธาตุไม่มีอะไรมาก ส่วนดาว หก จะซับซ้อนนิดนึงก็คือว่าในระหว่างโหมดไม้ตาย ถ้าเราใช้สกิลธาตุตรงจังหวะกับดวงตา ตัวของ Cyno จะได้ buff สี่ขั้น ซึ่งทำให้การโจมตีปกติของ Cyno เนี่ยจะมีการปล่อยตัว Duststalker Bolt ออกมา หนึ่ง อันนะฮะ ก็คือตัวสายฟ้าปล่อยไปข้างหน้า หนึ่ง เส้น ตัว buff จะอยู่ได้ แปด วิ ซ้อนได้มากสุด แปด ชั้นนะครับ โดยไอเดียก็คือว่าคุณกดสกิลธาตุให้ตรงจังหวะดวงตา จากนั้นการโจมตีธรรมดาของ Cyno เนี่ยแต่ละครั้งก็จะมีการปล่อยเป็นสายฟ้าออกไป ซึ่งตัวสายฟ้านี้ก็จะช่วยในเรื่องของการทำ combo บีบอัดได้ด้วย เพราะว่า ไอ ซี ดี มันแยกกับตัวสกิลธาตุนะครับ ก็เป็นกลุ่มดาวที่ดีมากอันหนึ่งเช่นกัน สำหรับตารางคำนวณ damage ของกลุ่มดาวนะครับ จากดาวศูนย์มาดาวหนึ่ง damage เพิ่มมาประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็พอใช้ได้ ดาวสองเพิ่มมา ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยดีมาก ดาวสาม สี่ ห้า ไม่ได้เพิ่มเท่าไหร่นะครับ ดาวสี่เป็นเรื่องฟื้นพลังงานเพื่อนก็ไม่ได้ช่วยอะไร Cyno แล้วก็ดาวหกเพิ่ม damage มาประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นดาวสำคัญของ Cyno เนี่ยก็คือดาวสองกับดาวหกนะฮะ คราวนี้แล้วระหว่างดาวหนึ่งกับอาวุธเปิดอะไรดี สำหรับผมผมมองว่าดาวหนึ่งเนี่ยดีกว่า เพราะว่า Cyno เขามีอาวุธ สามสี่ ดาวที่ค่อนข้างจะดีอยู่แล้วนะครับ damage ที่เพิ่มมาจากการเปิดดาวหนึ่งกับอาวุธเนี่ยคือพอๆกัน แต่ดาวหนึ่งประหยัดกว่า แล้วถ้าคุณโชคดีเปิดมาดาวสองได้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะครับ เรื่องสุดท้ายก็คือทีมไอเดียหลักๆก็คือเป็น สอง ไฟฟ้ากับ หนึ่ง ไม้ สำหรับตัวไฟฟ้ามา combo ถ้าคุณเน้น damage เป้าเดี่ยวก็ฟิตนะฮะ แล้วฟิตก็ช่วยฟื้นพลังงานดีมาก ถ้าเจอศัตรูเป็นหมู่ก็เอาไปโถมา ไปโถเองก็มีเรื่องการกระเด็นด้วยนะครับ ก็มีประโยชน์ตรงนั้นเหมือนกัน ตัวชิโนบุกับโดริจะเป็นตัว heal แล้วก็ฟื้นพลังงาน ซึ่งชิโนบุเนี่ยจริงๆแล้วเขาสร้างอนุธาตุจากสกิลธาตุได้ประมาณ ห้า ลูกนะ ถ้ามีดาวสี่ก็เพิ่มเป็นประมาณ เจ็ด ลูก ซึ่งถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็การ heal ของเขาระยะเวลานานใช้ง่าย ส่วนโดริเนี่ยตัวสกิลธาตุสร้างอนุธาตุแค่ สอง ลูก แต่มีการฟื้นพลังงานจากตัวไม่ตาย แต่ว่าระยะไม่ตายเขาก็ไม่ได้กว้างมากนะครับ แล้วก็ต้องระวังเรื่องการฟื้นพลังงานด้วย ส่วนตัวผมมองว่าชิโนบุดูเล่นง่ายกว่าดูดีกว่านิดนึง แต่ก็คือใช้ได้ทั้งคู่นะ แล้วก็ยาเอะมาเป็นตัว sup damage ได้ แต่ยาเอะเป็นตัวที่กินเวลาในสนามนาน และ Cyno ก็กินนานอยู่แล้ว ผมมองว่าเวลาเล่นจริงมันน่าจะวน combo ลำบากนะครับ ลิซ่าก็คล้ายๆยาเอะกินเวลาในสนามนานเหมือนกัน ตัวของไรเดนถ้าเราเอามาแค่กดสกิลธาตุก็ช่วยฟื้นพลังงานได้ดี แต่ถ้าเอามากดไม้ตายเนี่ยมันก็จะแย่ง fill time กับ Cyno เพราะฉะนั้นตัว combo ไฟฟ้าที่ผมมองว่าดีจริงๆก็จะเป็น สี่ ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวธาตุไม้เนี่ยเราก็มีทาเวเลอร์กับคอเล่มีแค่สอง choice ซึ่งผมมองว่าทาเวเลอร์ดูดีกว่า เพราะว่าไม่ตายเขาระยะเวลานานกว่า แล้วก็ถ้าตัวเทพไม้นาฮิดะมาเนี่ยก็น่าจะมั่นใจได้ว่าเก่งกว่าตัวทาเวเลอร์แน่ๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครงบไม่เยอะก็เหลือเผื่อไว้เปิดตัวนาฮิดะด้วยนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายก็คือมาจากสองแถวนี้ ตัวที่ผมมองว่าน่าจะใช้สบายสุดก็คือจงหลี่นี่แหละ เพราะว่ามีการกระเด็น โล่ก็อยู่นานด้วย แล้วก็มีลดต้านทานไฟฟ้านะครับ ถ้าเอาความสบายก็จงหลี่ ส่วนตัวธาตุลมเราก็เอามาใช้เซตสีลมเพื่อลดต้านทานไฟฟ้านะฮะ ถ้าจะเอา heal ก็จีนกับซายุ ถ้าจะเอารวบก็สามตัวนี้ แล้วก็ซูโคสเนี่ยสามารถถือ Prototype เพื่อเป็นตัว heal ได้ระดับหนึ่งด้วย ส่วนเดีโอน่าก็เป็นโล่ heal แล้วก็มี buff ชำนาญธาตุจากดาวหกได้นิดนึง เบนเน็ตก็ buff โจมตีได้ คือ Cyno ก็ยังใช้ประโยชน์จาก buff โจมตีได้นะครับ แล้วก็เบนเน็ตไม่ได้แปะไฟถี่อะไร ก็ไม่น่าไปขัด combo อะไรมาก ส่วนโคโคมิเนี่ย คือต้องบอกก่อนว่าเวลาเราทำ combo ตัวปลุกเร้าระหว่างไฟฟ้ากับไม้ ถ้าศัตรูโดนธาตุน้ำ มันจะไปล้างสถานะปลุกเร้าศัตรูได้ แต่ว่าตัวแมงกะพรุนโคโคมิเขาก็ไม่ได้แปะธาตุถี่มาก ก็ยังพอเล่นได้สำหรับคนที่ไม่มีทางเลือกอื่นจริงๆ แล้วก็บาบาร่าเป็นตัว heal สำหรับคนที่ไม่มีตัวอื่นเช่นกันนะฮะ สำหรับทีมที่ผมจะเล่นถ้าเป็นสู้บอสก็คงเป็น Cyno ฟิต ทาเวเลอร์ กับจงหลี่ แต่ถ้าเกิดว่าสู้มอนเป็นหมู่ก็น่าจะเป็น Cyno เปโถ ทาเวเลอร์ แล้วก็ซูโคสนะครับ คราวนี้ถามว่าตัวของ Cyno เป็นตัวที่น่าเปิดมากไหม ถ้าไม่ได้อวยผมก็เฉยๆนะครับ สาเหตุหลักๆก็มาจากตัวของไรเดนเขาจะ rerun ใน สามจุดสาม ซึ่ง damage ส่วนตัวของ Cyno อาจจะมากกว่าไรเดนที่ดาวศูนย์นะ แต่ว่าถ้าเป็นรวม damage ทั้งทีม แล้วก็ประโยชน์อะไรต่างๆที่ไรเดนมอบให้ได้เนี่ย ผมมองว่ายังไงไรเดนก็ชนะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตัวเทพไม้เองจะมาใน patch สามจุดสอง ซึ่ง ผมมองว่าตัวเทพเนี่ยยังไงก็น่าจะเก่ง โดยเฉพาะถ้าคุณอยากจะเล่นทีมที่เกี่ยวกับธาตุไม้เนี่ย ตัวนาฮิดะก็น่าจะเป็นตัวที่ควรสะสมมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรามีเคอร์ชิงนะฮะ คือผมค่อนข้างมั่นใจว่า damage ส่วนตัวไลโน่แรงกว่าเคอร์ชิงนะครับ แต่ว่าเคอร์ชิงเนี่ยเขาก็เล่นเป็นทีมกับตัวธาตุไม้เป็นปลุกเร้าเหมือนกัน แล้วเคอร์ชิงเขาเป็นตัวที่ไม่ซีเรียสเรื่อง fill time ทำให้สามารถดึงประโยชน์จากพวกตัว support อะไรต่างๆได้เต็มที่นะ คือสมมุติว่าถ้าคุณเล่น Cyno เนี่ยเขาต้องการ fill time อยู่ในสนามประมาณ สิบห้า วิ แต่พวกตัว support อย่างเช่นตัวอย่างฟิตนกอยู่แค่ สิบสอง วิ แล้วก็ตัวธาตุลมเราเอามากระจายธาตุลดต้านทานไฟฟ้าเนี่ยก็ลดได้แค่ประมาณ สิบ วินะครับ คือมันจะใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น damage โดยรวมของทีมที่มีคนคำนวณเอาไว้ของฝรั่งเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ได้ห่างกันมาก คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูเป็นไอเดียแล้วกันนะครับ อย่างในทีมนี้เนี่ยตัวของฟิตนะฮะเป็นตัวที่ทำ damage ได้ค่อนข้างแรงมาก ซึ่ง ถ้าเราเล่นกับเคอร์ชิงเนี่ย ข้อดีก็คือตัวของฟิตเขาสามารถ อ่า คือนกของฟิตเนี่ยสามารถอยู่ในสนามได้ตลอดนะฮะ เดี๋ยวเราเอาเคอร์มา skill แล้วเราก็ไม้ตายแล้วเราก็ปามีดอีกรอบ จากนั้นเราก็วน combo ตรงนี้นกของฟิตเพิ่งหมดใช่ไหม เราก็เรียกใหม่ได้เลย แล้วเราก็เอาทาเวเลอร์มา skill อีกรอบได้ คือถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็น Cyno เนี่ย อ่า มันจะมีจังหวะที่เวลาของนกหมดค่อนข้างเยอะแน่ๆนะฮะ ตัวทาเวเลอร์เองก็น่าจะได้ skill แค่รอบเดียว ซึ่งการได้ skill อีกรอบมันก็เป็นเรื่องของการฟื้นพลังงานแล้วก็การทำปลุกเร้าอีกครั้ง ขยายความนิดหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเคอร์ชิงใน patch นี้เนี่ยไม่ได้เป็นตัวละครที่ไม่เก่งนะ อย่างเมื่อก่อนผมให้เคอร์ชิงประมาณ หกเต็มสิบ แต่ใน patch นี้ก็เก่งขึ้นมาประมาณ แปดเต็มสิบ ก็คือสู้พวกเซียว ยูล่า โยอิมิยะได้ ซึ่ง Cyno เองก็น่าจะเก่งประมาณนี้ แต่ในอนาคตถ้าเกิดว่าเขามีตัว support ที่ดีขึ้น อาจจะมีตัวธาตุไม้ที่เก่งขึ้น หรือมีตัวมา buff ได้นานๆเนี่ย เขาก็จะเก่งขึ้นกลายเป็น เก้าเต็มสิบ ก็ได้ แต่ว่านั่นก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ในตอนนี้ผมก็มองว่าเขาอยู่ในระดับกลางๆที่เล่นได้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอ test กันก่อนตอนที่ตัวมาแล้วกันนะครับ สำหรับเนื้อหาวิดีโอนี้ผมก็ขอจบที่ตรงนี้นะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ